สวัสดีครับ ผมนาย Aphinan RINRIKO 6510551225 นะครับ ผมจะอธิบายการบ้านข้อ 2 และข้อ 3 นะ ที่ให้เขียน assembly บวกเลขออกที่เป็น segment นะนับตั้งแต่ 0 ถึง 9 วนข้อ 2 เนี่ยจะวนไปเรื่อยๆ โดยให้มัน delay เป็น 1 วิ แต่ว่าข้อ 3 เนี่ย ให้วนเป็น 0 เหมือนกัน แต่ว่ามันจะต้องรับสัญญาณ input เข้ามาว่าอนุญาตให้มันนับต่อไปบวกเลขต่อไปอ่ะ โอเค มาอธิบายข้อ 2 ก่อน ข้อ 2 เนี่ย ประกอบด้วย .org .org ก็คือกำหนดให้มันเป็น origin เป็น 0 นะ แล้วก็มีต่อมาก็คือเป็น start start จะเรียก call init 7 seg คืออะไร คือคำสั่งที่กำหนด เช็คว่ามันเป็นเช็คว่าให้ 7 segment เริ่มต้นด้วยเป็นกลายเป็น 0 นะ เรามาดูตรงนี้ init คืออะไร init เนี่ยจะประกอบด้วยการเรียกฟังก์ชันใช่ไหมการเรียกฟังก์ชันก็ต้องมี push pop แล้วก็ return อ่ะ push เรา push r16 ไว้ก่อน r16 เอาไปเก็บไว้ เก็บข้อมูล r16 ไว้ เวลาเรารันคำสั่งอะไร มันก็จะได้ไม่กระทบต่อ r16 ข้อมูลที่มันเข้ามา โอเค เราที่โหลด LDI เราจะโหลดค่า โหลดค่า1เนี่ยไปเก็บไว้ที่ R16 จากนั้นอ่ะเราก็จะทำการเอา output ไปออกที่เอา R16 เนี่ยไปออกที่ output port A เมื่อเราแสดงผลเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ทำการ pop R16 อีก pop R16 เสร็จแล้วก็ return return ก็กลับมาฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันนี้ ตรงส่วนนี้คืออะไร ตรงส่วนนี้คือ ZL ZL คือเป็น parameter Z ที่ใช้เก็บ low กับ high low high คืออะไรก็คือแบบมันจะประกอบด้วย 16 บิตใช่ไหมเราจะเก็บ 8 บิต 8 บิตล่างไว้ตรงนี้ 8 บิตบนไว้ตรงนี้ ซึ่งไอเนี้ยมันจะไปทำงานกับ front 7 seg เรามาดูตรง front 7 seg เนี่ย front 7 seg เนี่ยก็คือนับตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะ มี 10 ตัว ก็คือมันทำการเลื่อนนะ ตอนแรก stack pointer ชี้ที่ตรงนี้ เมื่อเราทำการเลื่อนเนี่ยก็คือแบบมันจะค่อยๆเลื่อนไป เลื่อนไปแบบนี้ นี่คือการเลื่อนหนึ่งครั้ง เรามาดูกันนะ สมมติว่า stack pointer ชี้ที่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้นะ ชี้ที่ตรงนี้ มันจะเข้า loop RPM ก็คือให้ z เนี่ยมันเท่ากับ R17 จากนั้นอ่ะเราก็เรียกใช้ฟังก์ชัน output 7 seg output 7 seg ก็คือ มันจะมี push กับ pop เหมือนเดิม return XCOM เนี่ยหมายความว่าให้กลับบิต เพราะว่าข้อเนี้ยผมต่อ 7 segment มันเป็น active low มั้ง active low ใช่ active low ผมก็เลยต้องกลับค่าก่อน ให้มันเป็น active low จากนั้นค่อยเอาไปแสดงผลที่พอร์ต A เมื่อเราแสดงผลเสร็จเราก็ต้องเรียกฟังก์ชัน delay ซึ่งฟังก์ชัน delay เนี่ย ก็คือ อ๋อไม่ได้ก๊อปรูปมาเดี๋ยวฟังก์ชัน delay ตรงเดี๋ยวดูการบ้าน6ก็ได้ คล้ายๆฟังก์ชัน delay เนี่ยจะเป็นเหมือนกันฟังตรงนี้เลย ก็คือจะใส่ input 20 ไป จะมี push 3 ตัวก็คือ 20 21 22 ก็คือจะวน loop แบบเนี้ย แล้วก็แล้วนี่เรากำหนดให้ r 21 เป็น 200 r 22 เป็น 255 ตรงนี้จะเป็น node ที่ให้ไม่ต้องทำงานคำสั่งอะไรแค่แบบ run เฉยๆเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยคำสั่งเนี้ยก็คือแบบ r 22มันเป็น 255 ใช่ไหม พอบรรทัดถัดไปอ่ะมันจะลดเอ้ยมันจะเช็คก่อนว่าถ้าว่า r 22เป็น0มันจะให้ทำบรรทัดลงบรรทัดถัดไป แต่ถ้า r 22ไม่เป็น0อ่ะมันจะกลับไปทำที่ d 2มันก็จะวนอย่างนี้จนครบ255 ครั้ง ครบ255 ครั้งใช่ไหม r 2ก็จะกลายเป็น0พอ r 2กลายเป็น0ก็จะลงมาที่ r 21ใช่ไหมพอลงมาที่ r 21อ่ะ ก็วน loop แบบเนี้ย200 รอบ 200 รอบไอ้ใน200 รอบเนี่ยพอมันก็จะวนที่อีก251 255 รอบนั่นเองครับ แล้วก็มาวนที่ r 20สุดท้ายมันจะเป็นแบบ for loop ซ้อน for loop อะ for ซ้อน for 3 3 loop อะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นในภาษา C จากนั้นเราก็ป๊อปมันออกไป เมื่อป๊อปออกไปเสร็จแล้วใช่ไหม เมื่อเราป๊อปออกไป delay เสร็จ เราก็เปรียบเทียบว่า r 47เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวสุดท้ายของ front 7 seg ไหม ถ้ามันไม่เท่ากับเนี่ยก็ ถ้ามันเท่ากับใช่ไหม ก็ให้มันบรรทัด ก็ให้มัน z เพิ่ม zl เพิ่ม zl ก็คือ zl จะทำการเลื่อนมาตรงเลื่อนถัดมา เมื่อเลื่อนเสร็จมันก็jump เริ่มใหม่ jump ที่ loop เนี้ย jump ใหม่ แต่ถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยมัน z มันเช็คว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้ว มันจะทำการ reset 7 seg เนี่ย ก็คือให้มันมาชี้ที่ตรงนี้ใหม่ นั่นเอง มาเรามาดูข้อ3กันต่อข้อ3เลย ข้อ3เนี่ยแตกต่างกันตรงที่ ตรงนี้นะ ตรงที่เป็นแบบตรง delay ก่อน delay เนี่ย ตรงฟังก์ชันเนี่ย เรามาดูข้อตัวข้อ3กัน ตรงนี้จะเหมือนกัน คล้ายๆกัน จะมี clear 25หน่อย เอาไว้นับเฉยๆแต่ R 25เนี่ยเอาไว้นับ เรามาดูนะ ก็คือโหลด Z ไว้ที่ R 24จากนั้นอ่ะ R 24เนี่ย เราจะเอาไปแสดงผลที่พอร์ตเราใช้คำสั่ง com com เนี่ย เป็นคำสั่งที่เราเอาไว้กลับบิตจาก low เป็น high เพราะว่า LED เอ้ย7 segment เราเป็นต่อแบบ active low ไอ้ in เนี่ยหมายความว่าไอ้input ที่พอร์ต B เอาไปเก็บไว้ที่ R 19แล้วก็เอา compare ว่า R 19เนี่ย กับ 255 เนี่ย 255 คือ 1 หมดเลยนะ 8 8 บิต ถ้ามัน compare แล้วมันต่างกันอ่ะ ให้มันทำบรรทัดถัดไป ไปทำที่ loop 2แต่ถ้ามันไม่ทำบรรทัด แต่ถ้ามันไม่เหมือนกันอ่ะ ก็ให้มันเริ่ม loop วน loop ตรงนี้ เมื่อเรา compare เสร็จมาดูที่ loop 2นะ สมมติว่ามีการ input เข้ามาแล้วมีการ input เข้ามาแล้ว เราก็ทำการ increase r 25จากนั้นนะก็ compare ระหว่าง r 25กับ 10 r เอ้ยกับ10ถูกแล้ว เมื่อเรา compare เสร็จใช่ไหม เราเรียกใช้คำสั่งนี้เป็น while 7 sec while 7 sec คืออะไร คือคำสั่งนี้ให้มันกลับไปเหมือนเดิม แต่ถ้ามันไม่อ่ะ ก็คือเราให้เรา increase ZL เมื่อ increase ZL ก็วน loop ล้ำ loop ถูกนี้ โอเค มีแค่นี้แหละ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนเดิม โอเค ผมก็จบการอธิบายเพียงแค่นี้ครับ